สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีครับวันนี้ ช่างใหญ่นะครับนำคณะลูกศิษย์จิตอาสามาตัดผมฟรีเพื่อประชาชนที่วัดหนองใหญ่ ตรงข้ามตลาดสดวงศกรเขตสายไหมนะกทม วันนี้จะมาสาธิตวิธีการตัดนะครับรองทรงสูงสั้นนะครับ ข้างบนก็ใช้รองฟันเบอร์อะไรครับอาจารย์ทวี
เบอร์สามค่ะ
เอาเบอร์สามนะข้างหน้าก็เดี๋ยวเรียมมานิดเดียวก็พอ รองฟันเบอร์สามก็ไถ ไถปื๊ดปื๊ดเลยนะครับรองฟันง่ายๆนะ ข้างล่างคุณลุงเอาสั้นไปเลยนะลุงนะเกรียนๆหน่อยนะ จะได้ไม่ต้องตัดบ่อยนะ เออ ครับ เดี๋ยวกำหนดความขาวขึ้นมาสัก ด้านหลังสัก สองนิ้วอ่ะ ข้างๆแค่นิ้วเดียวพอแล้วก็ไล่ขาวนวลคืนขึ้นไป ผมขาวนี่มองขาวจั่วเลย นะครับก็กำหนดความขาว ด้วยความมั่นใจนะตวัดขึ้นไปเลยประมาณสักหนึ่งนิ้วครับนั่นแหละครับ เยี่ยมครับ ด้านหลังไถขึ้นมาเลยครับประมาณสัก บริเวณท้ายทอยนะ ใช้มุมเลื่อนด้านซ้ายด้านขวานะครับหลังมือถือ นั่นแหละครับสองนิ้วประมาณ เออนั่นแหละ เยี่ยมครับ ตวัดให้หมดเลยครับนี่ ทีเดียวครับทีเดียว จะได้ไม่ต้องมาหลายรอบหรือนั่นแหละเยี่ยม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  ดีครับ นั่นแหละ อืมเยี่ยมแล้วดี บริเวณในหลุมเนี่ยเอามุมปัตเลื่อนด้านซ้ายขวาตะแคงเข้าไป ตวัดขึ้นครับ นั่นแหละ ดี นั่นแหละเพราะว่าท้ายทอยเนี่ย ผมมันมีเจ็ดชั้นไง มันเยอะไงเราต้องเลยต้อง ยก ท้ายทอยให้มันสูงหน่อยให้มันขาวสูงหน่อย
งงเลย
นะครับ การไล่ขาวนวลคืนจะไล่ด้วยหวีหรือว่ารองฟันก็ได้นะครับ ถนัดแบบไหนก็ลุยกันไปโลด
เมื่อคืนตกแรงเลย โอ้ยเมื่อคืนตกแรงมาก
ให้สูงให้สูงข้าง ก็ถอยหูปรับเลยครับเป็น ศูนย์จุดห้า เลย ตวัดขึ้นไปเลยครับ ไปเริ่มตวัดตั้งแต่ด้านข้างเลยครับทีเดียวจะได้ไม่ต้องมาหลายรอบ นั่นนะครับ สไลด์หวีเผยๆขึ้นไปเลย สไลด์รองฟันหรือว่าสไลด์ฟันรองนั่นเอง ก็ฟันรอง ศูนย์จุดห้า นะก็เราก็ใช้ ฟันรองในตัวของเขาเองนะในปัตเตอร์เลียนนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนมาไม่ค่อยนานเท่าไหร่ประมาณชั่วโมงนึงแต่มาทุกวันสองตั้งแต่
ก็ใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านซ้ายหรือขวานะครับในการตะแคงนะ ตวัดเต็มหน้าเลยครับ วางเต็มหน้าเลย
ใช่ค่ะ
ด้านหลังครับ เออตวัดขึ้นไปเลยนั่นแหละครับ ดีครับ
ก้มนิดนึงค่ะก้มลงก้มนิดนึงค่ะ
เยี่ยมครับก้มเพื่อให้ท้ายทอยมันตึงนะ เราจะได้ไล่นวลคืนขึ้นไปได้ง่ายนะครับ นั่นแหละครับเยี่ยมครับ
ประมาณกี่โมง
สไลด์ขึ้นไปเลย
เจ็ดจะเจ็ดโมงนี่ รีบ กระหน่ำมาเลย ใช่ค่ะ เพราะว่าไปกินที่ดังใช่ไหม
อาจารย์ลิต้าสงสัยไม่มาแล้วมั้งวันนี้ ไม่เห็นหน้าท่านนะ ครับก็ปรับเป็นฟันศูนย์นะ ครับ ใช้ปลายหวีครับ ถ้าเราจะไล่นวลคืนนะ มันจะได้เชื่อมต่อกันเนี่ย นะครับ
ปีนี้ใส่เสื้อกันฝนอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราใช้ รองฟันเบอร์หนึ่งมาช่วยด้วย นะครับหลังจากเรา สไลด์ขึ้นทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนเกิดออกจากบ้านหนูแล้วก็ไปรับผ่านรับ
เดี๋ยวต่อไปก็จะมีบริการตัดผมตามบ้านแล้วก็ ตัดผมให้
แต่
ลูกค้าที่ เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะ เดี๋ยวช่างใหญ่ไป วางแผนก่อน นะครับอาจารย์ลิต้าก็ตายากมากเลยดู นู่นนะครับ พอถามถึงนี่มาโผล่มาเลยนู่นนะครับกำลังใส่เสื้อลงจากรถกระบะอยู่นู่นนะ <laughs> ฮา จริงๆเลยนะ มาช้าแต่มา มาแล้วรุ่นใหญ่ นะครับตอนนี้นะครับสำคัญมากนะครับเก็บกรอบทรงนะครับอาจารย์ชวีก็ทำได้ดีแล้ว
เห็นบอกจะไปจะไป
ดีแล้วครับลงไป บริเวณกรอบทรงตรงนี้ ใช้หวีเก็บนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช้บริเวณกลางๆหวีครับเยี่ยมครับถูกแล้ว
อย่างบางคนเขาไม่ยอม
นะครับ
ฟัง
สวัสดีครับอาจารย์ลิต้า เป็นไงหายป่วยยัง หายป่วยยัง
เขาบอกว่าไม่ได้
เออแข็งแรงแข็งแรงนะ เฮงเฮงรวยๆเอาลอตเตอรี่สักใบนะวันนี้นะ เอารางวัลที่หนึ่งไปเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเยอะ <laughs> ตัวนี้นิดนึงครับ เห็นไหมเนี่ยมองเห็นไหมเนี่ยอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ นั่นแหละ อืมไปปลายนิดนึง ข้างหน้ายกหัวขึ้นครับ เอาไกด์ไลน์เนี่ยเข้ากับรองฟันเบอร์สาม เออลอยลอยหวีขึ้นแล้วปาดออกแค่นั้นเอง ดีครับ นะครับวันนี้ก็ใส่เสื้อตัวเก่งด้วยนะอาจารย์ชวี เสื้อตัวอื่นก็ไม่ใส่นะมันใส่เสื้อนะครับ กลุ่มช่างตัดผมชายนะครับ Anniversary นะครับ Barber Society of Thailand นะครับปีที่แปดนะฉลองครบรอบแปดปีของกลุ่มตัดผมชาย
คนที่เขาฉีดมาเขาก็บอกว่า
นะครับก็ เอารองฟันเบอร์หนึ่งมาช่วยครับนิดนึง
เออรถเยอะอันตรายนะ เราไม่ชำนาญ
เฮ้ยเขาตัดต้นไม้ออกกันสิทุกว่าร่มไม่มี
ตวัดเลยครับ เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันก็ไข้หวัดธรรมดา
ก็แสงสว่างเยอะเลยเยอะมากเลย เอานะครับสไลด์
ถ้าสุขภาพเราไม่แข็งแรงอ่อนร่างกาย
เยี่ยมครับ
ก็นั่น เหมือน
นะครับตวัดเลยครับ เชือดได้ก็เชือดสไลด์ได้ก็สไลด์เยี่ยมครับสวยงามครับ
ร้อนขึ้นมากก็ตาย
มันก็จะดูยากนิดนึงนะผมมีสามสีตัวนี้ ตัวนี้
อืม อืม ใช่กินน้ำเยอะ
นะครับขยี้ขยี้นะ เออเอาไปเลยครับไปเลย นะครับสำคัญนะครับข้อต่อตรงนี้ ต้องให้ความสำคัญกับมันเยอะๆทำยังก็ได้ให้มันเนียนที่สุดมันนวลกลืน
ปล่อยไข้ขึ้นสูงมากเกิน
นะ
ก็มีสิทธิ์ตาย
นั่นแหละขยี้เลยครับ
อืมร่างกายมันร้อนรับไม่ไหวไง
นั่นครับตัดสวยๆให้สุดฝีมือ
วันนั้นจะกินน้ำ
เอาให้สุดฝีมือมันก็จะติดเป็นนิสัย
แก่ปูน กินไข้ขึ้น เขาก็หาว่าเราเป็นโควิด
นั่นแหละ
กินน้ำขิง
มีรองฟัน ศูนย์จุดห้า ไหม เอามาอีกขยี้ท้ายทอยหน่อยดิ
มันร้อนอะร่างกายรับไม่ไหว
เกียร์ตรงนี้ ไม่ต้องตรงนั้นตรงนี้ ตรงนี้ต้องเป็นฟันศูนย์ตรงนี้ตรงนี้นี่มานี่ ได้ยินเสียงมันกิ๊บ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 เลย
กินพวกนี้อยู่
ตรงนี้เกลี่ยให้มันนวลนวลกลืนๆนั่นแหละเอาไปเลยครับไปเลย
แก
นั่นแหละ
อาหารการกินเรานี่แหละ
นั่นแหละ เยี่ยมครับ
ป้องกันได้อยู่แล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละอย่าขึ้นสูง ไปเลยครับไปเลย นั่นแหละดี นะครับ
อืม
นั่นแหละก็เนียนแล้วสวยแล้ว
เขาก็ทำประกันชีวิตนะแล้วจะไม่มีไม่มี
วันนี้นะครับขอบคุณนะครับ อาจารย์ทวี จิตอาสาทุกท่านนะที่มาตัดผมให้ชาวบ้านฟรีๆที่วัดหนองใหญ่นะตรงข้ามตลาดสดวงศกรเขตสายไหมนะกทม
ไม่รู้
ก็ขอให้นักเรียนช่างทุกท่านจิตอาสาทุกท่านเฮงๆรวยๆเดินทางกลับบ้านปลอดภัย เป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการนะ
จะได้โทรแจ้ง
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ
เป็นการป้องกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เป็นกำลังใจให้ช่างใหญ่ด้วยนะ นะครับ
เขาบอกว่าแรง
ตัดไม่หยุดเลยครับตั้งแต่มา
เราก็ใช้ชีวิตของเรา สุขภาพก็แข็งแรง